สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ เวฟร้อยสิบไอสตาร์ทมือ คันนี้เดิมโคตรๆเลยครับ เดิมนิ่มเงียบเป็นตัวสตาร์ทมือปีห้าหกครับ รถบ้านเลยนะ มือเดียวครับ ซีลวดเดิมๆ ท่อเดิม เครื่องเดิมแห้ง ไม่เคยแกะครับ รถสวยคันนี้วิ่งดีมาก คลัตช์เคิร์ดไม่หอนไม่ลื่น รถจดทะเบียนปีห้าหกครับ ทะเบียนไม่ขาด นี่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  มือเดียวด้วยครับ ซื้อสดด้วยครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ซื้อใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ รับประกันตัวเครื่องให้ด้วย จิ้มนะครับ นิ่มมาก ไม่มีสะดุดครับ เครื่องนิ่มมาก รถพร้อมใช้งานรวมโอนราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เวฟร้อยสิบไอคันนี้จดทะเบียนปีห้าหกนะครับ ราคารวมโอนให้เลย สนใจยังไงโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ได้เลย คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่งได้ทั่วไทยครับ ยังไงมาดูรถจริงได้ครับ